สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวไอ้เจ้า Motorola จี ที สิบสอง จาก Facebook คนไกลใจคิดฮอดครับ Facebook นี้ไม่ได้ขายแต่วิทยุอย่างเดียวนะครับ มีให้เช่าบูชาพระเครื่อง รับเช่าบูชาพระเครื่องด้วยครับ อันนี้จะเป็นการรีวิวครับ อันนี้สภาพตัวเครื่องนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ ไม่มีร่องรอยการแตกหักของชิ้นส่วนอุปกรณ์ใดๆครับ ครับ โดยคร่าวๆนะครับ ถ้าพี่ๆซื้อไปก็จะได้รับ อุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องครับ ก็จะมีเสา เสากับตัวเครื่อง เสาเดิมกับตัวไอไอเสาเสาเดิมของตัวเครื่อง แล้วก็แท่นชาร์จ แล้วก็สาย Small Talk หูฟัง และเพิ่มเติมก็จะมีเสาสไลด์สิบท่อนครับ ที่ผมซื้อมาใช้ แล้วก็ข้อต่อ ข้อต่อแบบ แบบอะไร อ่า บี เอ็น ซี ครับ เป็นข้อต่อเกี่ยวที่ผมซื้อมาใช้ มาใช้ ซื้อมาใส่ อ่า ตัวเสาสไลด์ครับ อ่า ส่วนตัวผมก็จะใช้เสาสไลด์ครับ เพราะว่าหนึ่งมันจะได้ไกลสองเท่าสามเท่า การรับส่งสัญญาณก็จะดีขึ้น เสายิ่งยาวก็ยิ่งส่งได้ไกลครับ โดยสเปคตัวเครื่อง สเปคตัวเครื่องนี้ อ่า ทางโรงงาน ทางโรงงานกับเอกสารคู่มือเขาแจ้งว่าเขาบอกเขาเขียนในหนังสือสมุดคู่มือว่าเครื่องนี้ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ กำลังส่ง ยี่สิบ วัตต์ อ่า แล้วก็แบตเตอรี่ หกพันแปดร้อย มิลลิแอมป์ครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจว่าจะถึงไหม เพราะว่าผมก็ไม่มีตัววัด ตัววัดกำลังส่ง แต่ตามที่ผมคิดน่าจะประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด วัตต์ ไม่เกิน คิดว่านะครับ คิดว่า แต่ถ้ามีพี่ๆท่านไหนที่มีก็สามารถวัดได้ครับ สามารถวัดค่าได้ ส่วน ส่วนภาพโดยรวมตัวเครื่องตัวนี้ครับ อ่า อ่า การชาร์จจะมีการชาร์จแบบสองวิธี แบบที่หนึ่งก็คือแบบตั้งแท่นชาร์จ ที่แท่นชาร์จที่แถมมากับเครื่อง อย่างที่สองก็เป็นชาร์จแบบ ยู เอส บี ครับ ชาร์จแบบ ยู เอส บี จะมี เอากล้องไม่โฟกัส เนี่ยครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า นี่ครับ ยู เอส บี ถ้าเต็ม ถ้าเต็มก็จะตัด ตัดเขียวครับ แต่ถ้ายังชาร์จอยู่ ไอ ไอตัวหลอดไฟเล็กๆตัวนี้ก็จะเป็นสีแดง ถ้ายังไม่เต็ม จะชาร์จแบบ ยู เอส บี ก็ได้ ชาร์จแบบตั้งแท่นชาร์จก็ได้ครับ ตั้งแบบแท่นชาร์จก็ได้ ใช้ ใช้สายชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ครับนี่ครับ ภาพโดยรวมตัวเครื่องครับ นี่เสาอากาศอันนี้เสาอากาศสิบท่อนครับสิบท่อนยาว ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องจะมี อาจจะจับแบบ ถนัดมือครับถนัดมือ ถนัดมือมากแล้วก็น้ำหนักจะเบา น้ำหนักจะเบามากครับ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่กลัวน้ำครับกันน้ำได้กันกระแทกได้ ครับสามารถใช้งานแบบสมบุกสมบัน สามารถใช้งาน ในเทศกาลสงกรานต์หรือหน้าฝนได้สบายเป็นอย่างดีครับไม่ต้องกลัวว่า จะ เครื่องจะพังจะน็อกอะไรก็ไม่ต้องกลัวครับอัดตัวนี้อึดทน ครับเดี๋ยวเดี๋ยวทำการเปิดเครื่องครับ นะครับเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วจะเป็นหน้าจอสีอย่างนี้ครับ เขาเรียกว่าจอดิจิตอลหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ ครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เสียงดังชัดแจ๋วครับ รับได้ไกล รับได้ไกลมากครับ ตามสมุดคู่มือเขาบอกว่า เครื่องนี้นี่ส่งอ่าสามารถไปได้สามย่านความถี่คือย่าน เครื่องดำ หนึ่งสามศูนย์ถึงหนึ่งเจ็ด แล้วก็
เมืองวรนนะนี่เมืองวรน
แล้วก็เป็นอ่าแล้วแล้วก็
วรนนะนี่
สามารถใช้ในย่านเครื่องแดงได้สามารถใช้ย่านสี่ร้อยได้ ครับที่ที่ที่ตามสมุดคู่มืออยากจะลองไป ไปที่ย่านเครื่องแดงดูสองสี่ห้า นะครับปลดล็อกก่อนกดแช่ไว้ปลดล็อก สอง เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง เอาเอาเอาช่องล่างดีกว่า ช่องบนเป็นช่องงาน สอง สี่ห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์อันนี้เครื่องแดงครับ ย่านแดง ต่อไปก็จะเป็น ย่านสี่ร้อยสี่ ศูนย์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  เอาก็ไปได้ครับ แล้ว อ่าอีกย่านหนึ่งก็จะเป็น ที่ผมเคยใช้นะครับที่เคยเคยเคยกดเข้าไปดู หนึ่งสอง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอาก็ไปได้ครับสามารถไปได้ หนึ่ง ศูนย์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  เอาไม่ได้ครับได้สุดชื่อหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่คือต่ำสุด โดยรวมการใช้งานทั่วไปครับ ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ผมเอาเสียงลงนะ ปกติมันจะเสียงดังๆ สัญญาณที่เข้าเมื่อกี้นี้เป็นสัญญาณของศูนย์ของเมืองครับ อันนี้ห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบห้า กิโล ที่ผมอยู่ ณ ที่ผมอยู่ตอนนี้ครับ ถือว่า ถือว่าภาครับก็คือโอเคอยู่ ระดับ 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 สี่ห้า โดยประมาณนะครับ ระดับ สี่ห้า สามารถรับสัญญาณของเมืองได้ โดยไม่ต้องชักเสาสไลด์ขึ้นเลย คือไม่ต้องชักขึ้นก็สามารถรับได้ ก็ถือว่าโอเคระดับหนึ่ง ถามว่าเสา ถ้า ถ้าถามว่าเสาเดิมสามารถรับสัญญาณได้ไหม ก็รับได้ครับ แต่ผมชอบสไตล์แบบสไลด์ครับ คือเราเน้นใช้งานจริง ไม่ใช่เน้นแบบสวยงาม ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ แม้แต่อยู่ในป่า ถ้าอยู่ในป่านี่ก็สามารถรับได้ครับ ผมเคยส่ง ส่งไกลสุดประมาณ สามสิบห้า กิโล คือห่างจากเมือง <coughs> คือ คือห่างจากเมืองอยู่ในป่า ห่างจากเมืองอยู่ในป่า ผมชักเสาสไลด์ขึ้น แล้วก็ส่งเข้าเมือง เข้าศูนย์เมือง ทางศูนย์เมืองนี่รับได้ รับได้ระดับ สามสี่ ของเมืองรับได้ระดับ ระ ระดับ สามสี่ แต่ผมรับเมืองได้ประมาณ สี่ห้า เลย ระดับ สี่ห้า ก็ถือว่าชัด ชัดเจนที่สุดครับตัวนี้ <coughs> สำหรับพี่ๆที่มองหาเครื่องใช้งานแบบสมบุกสมบัน ครับ เน้น เน้นใช้งานไม่เน้นแบบ แบบโชว์ <laughs> นะครับ ยังแน่นๆอยู่ครับเนี่ย ยัง ยังไม่ได้ผ่านการใช้อะไรมากมายเลย แน่นๆเลย คือเครื่องเนี่ย แบตไม่เสื่อม เครื่องใหม่ น็อตไม่มีสนิมครับ สนิมไม่มีสักตัว น็อตเหล็ก คลิปหนีบแข็งแรงครับตัวนี้ นี่ครับสภาพโดยรวม ความถี่ตั้งหน้าเครื่องได้ ความแรงแรงสะใจแน่นอนครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง การใช้งานจริงเนี่ยแรงแน่นอน แบตเตอรี่เนี่ย ถ้าไม่ใช้ ถ้าเฝ้าฟังเฉยๆก็ประมาณเจ็ดวัน แต่ถ้าใช้รับส่งสัญญาณ คุยบ้างส่งบ้างฟังบ้างก็ประมาณห้าวันครับ ค่อยชาร์จใหม่ กำลังส่งผมปรับหายสองทั้งสองช่องเลย อันนี้รับสองช่องพร้อมกัน เดี๋ยวผมกดส่งนะครับ เดี๋ยวกดส่ง เอาปิดช่อง มันมีเครื่องหนึ่ง standby ช่อง ช่องข้างบนอยู่ ไม่รู้ว่าพี่ได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่า อาจจะ test กับ Spender Spender ผมก็ใช้ตัวนี้ครับ ตัวแรงในตำนานเหมือนกัน เน้นแรงแต่ไม่เน้นสวยงาม <laughs> ผมชอบ ครับ เสียงปล่อยคีย์จะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วตัวนี้สามารถปรับเสียงท้ายคีย์ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาช่อง เดี๋ยวผมตั้งช่องใหม่ดีกว่า อย่ามารบกวน <coughs> ช่องงานเขา เดี๋ยวผมต้องช่องตั้งช่องใหม่ เปิดปลดล็อก หนึ่งหกสองเจ็ดห้าศูนย์ เอาช่องนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันปรับเสียงท้ายคีย์ได้ด้วยครับ เหมือนกับ จี พี สามร้อย เลย เมนูที่หนึ่ง กดมาที่ on แล้วก็กดโอเค แล้วกดออก exit ออก ครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยว โอ้ย ผิด ผิดช่อง <laughs> เดี๋ยวผม ปรับมาหนึ่งหกสอง หนึ่งหกสองเจ็ดห้าศูนย์ อ่า เดี๋ยวลองฟังอยู่เครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวเอาวอลลุ่มขึ้น เห็นไหมครับ อันนี้สามารถปรับ ปรับเสียงท้ายคีย์ได้ เครื่องนี้ ได้ยินไหมครับ ขออนุญาตทดสอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะเป็นลักษณะนี้ครับ ถ้าเราจะปิดเสียงท้ายคีย์แล้วก็ทำได้ครับ ก็กด <coughs> โอเค กดโอเคเข้าไปเมนูครับ แล้วก็กด off แล้วก็โอเคอีก แล้วก็ exit ออก เห็นไหมครับ มันจะหอนนิดนึงครับ เครื่องมันแรงครับ สัญญาณเข้าเต็ม ขออนุญาตทดสอบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออเลื่อนลืมบอก <coughs> เวลากด เวลาเรากดส่งออกเนี่ย ถ้าเราเอามือมาแตะ หรือตรงมืออะไรหรือ นิ้วอะไรก็แล้วแต่ครับมาแตะตรงนี้เนี่ย มันจะเหมือนคล้ายๆแบบไฟช็อตจี๊ดๆนะครับ แต่เครื่องนี้ไม่เป็นนะครับ เอามือแตะไม่เป็น เอามือแตะกดได้ อันนี้ไม่เป็น อันนี้ไม่เป็น แต่ตัวนี้เนี่ย แต่แต่เครื่อง ไอ จี ที หนึ่งสอง เนี่ย ถ้าเอามือมาแตะปุ๊บเนี่ย มันจะ มันจะดูดตืดเลย เหมือนคล้ายๆกับไฟช็อตนะครับ น่าจะเป็นเพราะกระแสไฟมันแรงหรือเปล่า ผมก็ไม่ทราบ นี่ครับ ประมาณนี้แหละ ก็ถือว่าโดยรวมก็โอเคครับ ขออนุญาตจบการรีวิวครับ เพื่อประกอบการตัดสินใจของพี่ๆครับ เผื่อชอบ ก็แบ่งไปใช้กันได้ครับ <coughs> แบ่งกันไปใช้ได้ครับ จากคนไกลใจคิดฮอดครับ Facebook คนไกลใจคิดฮอดครับ เครดิตชัดเจนครับผม Facebook ผมเป็น Facebook ที่ ให้เช่าบูชาพระเครื่อง ขายวิทยุสื่อสารก็ขายครับ เครดิตมีแล้วเพราะว่าลูกค้าผมเนี่ย ลูกค้าพระเครื่องผมก็เช่าบูชา องค์หนึ่งก็หลายตังค์อยู่ครับ บางคนเขาก็ไม่มั่นใจผมก็ เออส่งของจริงไหมอยู่ที่ไหนอย่างนั้นอย่างนี้ครับ ถ้าอยู่ในอุบลมารับนัดรับได้เลยครับ ของอยู่ที่อุบล ผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับ จังหวัดอุบลราชธานี ก็ ถ้าอยู่ใกล้จังหวัดใกล้เคียงอะไรต้องการมารับเองก็ มาหาผมได้ครับ ทักหาผมได้ครับ เดี๋ยว ไปนัดดูนัดรับได้ครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ ถ้าสะดวกก็อันนี้ แต่ถ้าไม่สะดวกก็ โอนส่งครับ ไม่มีปลายทางทุกกรณีครับ เพราะ ให้เช่าบูชาพระเครื่องผมก็ยังให้ลูกค้าโอนก่อน ก็ค่อยส่งของให้เขา เครดิตมันมีชัดเจนครับในกลุ่มพระเครื่องทุกอย่าง เพราะผมขายของออนไลน์ แต่วิทยุสื่อสารนี่ก็คือ ผมก็ใช้งาน อีกอย่างผมใช้เบื่อผมก็ขายหาเครื่องใหม่มาเล่นแทนครับ อย่างนี้ครับ ชอบสิ่งที่แรงๆแปลกๆใหม่ๆ เน้นใช้งานจริง ไม่เน้นแบบโชว์แบบสวยงามครับ แบบเครื่องใช้งานจริงแบบสมบุกสมบันแบบเครื่องนี้ครับ อันนี้ก็แรง แรงแต่กินแบตมากเครื่องนี้ ไอ้ไอ้เจ้า Spender เนี่ย ถามว่าแรงจริงแรงจริงครับ เพราะมันปรับกำลังส่งได้ตัวเนี้ย แต่มันจะกินแบต ผมก็เลยปรับระดับ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ มันก็จะออกประมาณ สิบสอง วัตต์เครื่องนี้ครับ แต่มันจะกินแบต แล้วก็เครื่องมันก็เล็กด้วย ครับ อันนี้มันเครื่องใหญ่ แบตมันก็ใหญ่ วัตต์มันสูงกำลัง ไอ้วัตต์มันสูงกำลังส่งมันสูง แบตมันก็ต้องใหญ่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ใหญ่ ใหญ่กว่ากันเยอะ แต่ข้อดีคือน้ำหนักเบา ครับ แต่ถ้าไซส์นี้ถ้าใส่สไลด์สิบท่อนนี่ถือว่าแจ่มครับตัวเนี้ยแจ่ม ผมจะใช้สิบท่อนตลอดเลย สิบท่อนนี่ถือว่าแจ่มมาก ครับ ขอบคุณครับ